น่าจะแบบว่าขายได้แบบเทน้ำเทท่า
สิคะ ต้องขยันนะคะต้องขยันค่ะ นี่นะคะจะให้
ได้ชิมแล้
พี่ธัญญาชิมโปรตีนนะคะ
ว นี่เลยค่ะอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะคุณ
สวย
สีสวยอ่ะอันนี้คือมีอะไรบ้างอ่ะสตรอเบอรี่
พี่ย่าก่อนออกกำลังกายกินเลยเพราะว่าหนึ่งซองอ่ะเหมือนเรากินไข่ไก่3 ฟองเลยนะจ๊ะ
อุ้ย ดีเลยค่ะ
แล้ว มันช่วย burn ด้วย สมมุติว่าพี่ย่าออกกำลังกายใช่ไหม burn กี่แคลคะปกติ
เลิศ ค่ะ
เคยดูปะ
ก็ถ้าเกิดว่าลู่ใช่ไหมก็จะประมาณ150 180
อันนี้ก็จะได้ประมาณ250ต่อการขึ้นลู่เท่าเดิม
หรอ หรอ
เลิศไหม
คุณคะ
เห็นไหมที่ฉันจะเอาไปยิง ad
อืม อืม อร่อยอ่ะ เหมือนขนมเหมือนแบบ ปีโป้เด็กอ่ะ
อ่า
ปีโป้เด็ก